สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในช่องพี่นัท ชาแนลนะครับเนาะ
เตรียมของหวานและมะขามหวาน
ขามครับ
อดิศรกินยัง
มาครับมาสวัสดีครับ
กินยังสวัสดีครับ กินยัง
สาวหมอลำตำแตงครับ
พี่นัทขาเจ็บ เอามาให้สองแน่
การทานตำแตงของน้องหมอลำนะคะ
เอาไหน
เดี๋ยวลงก่อน
มามามาชิม
โอ้ย
มาถึงที่แล้ว
เห็นเป็นสีก็ โอ้
อ้าว
อ่ะชิมแซ่บๆกินกับอะไร
19
นี่กับมะขาม
ป้าทีโทอ่ะลอง
ลงบัญชีไว้แล้ว
ลองดูที่กินกับมะขามเนี่ยเอา
อร่อยอร่อย
ค่ะโอนแล้วค่ะ
มันไม่มีกับ
มันไม่มี
แบบนี้
กินแบบนี้
ใครชอบใครไลค์ทานเลยค่ะข้าวเหนียว
เป็นไง
อ้าว
ใคร
นัวมาก
เอาให้เจ้า เพราะว่าเจ้ามีเงินนะบ่
สาวหมอล
สาวหมอลำ
เออนั่นแหละก็เอาไปเลย
นะคะนี่นะ
ป้า
ำ
ของแก้ม
ไม่ใช่
แนวแก้ม
นี่ไงนี่ไงยอดพิลา
อดิศร
มีสองอย่าง
แซ่บปะ
กินอันนี้ผีไม่อยากพบเรา
อร่อย
อะไรอ่ะ
หมักผีลา
บอเขาเรียกใบทับทิม
หมากกีฬา
นั่นแหละนั่นแหละ
เขาเรียกหมากผีลาเหรอใบทับทิมอ่ะ
ใช่
คนทำอะไรเราไม่ได้
แม่คำไทยเป็นไง
อร่อยมาก
โอ้ยอร่อยมากเอาแบบกินแบบหน้าฟินๆหน่อยดิค่อยๆคำโตๆแบบแม่เอาคำโตๆเอาใส่ช้อนเนี่ยคำโตๆบอแมนกินผักอ่ะ
มันนัว
เอาลองอ่ะคำโต
นี่นะคะใบมะยมกับใบผี
ๆโอ้ยอ่ะ
นะคะ อร่อยนะคะ
เป็นไง
อืม
แซ่บ
ทำไมเราทำหน้าอย่างนั้น
คำเดียวว่า
อดิศรลองใบผีลาหน่อยสิเอา ใบผีลา
ลองกินดูอยู่
อ่ะลองกินดูใบ
มันนั่นเอามาให้หนูตำให้กินเด้อหนูตำแซ่บ
เป็นไง
แล้วแม่ครัวอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว
ใบผีลาเป็นไง
มาอย่างเดียวใช่ไหม
มันดูฝาดๆนะ
มันดูฝาดฝาดๆนี่ใบทับทิมนะคะ
อุปกรณ์มา
เอามากินได้บ่พี่นา
จักแล้วเขาบอกใบผีลากินได้
แม่ดาเอามา
นี่แหละคนที่ใส่ของเราเนี่ย
แค่บอกว่าใบพีลาแกบอก
ไม่ใส่ไม่ได้
นี่นะครับคุณแม่
อ้าว
อร่อย
พี่จะเรียกน้ำหนูใช่ไหม
นี่ครับตังค์ครับคุณแม่
อ้าวนึกว่าจะเลี้ยงน้ำ
เราไม่
ไปร้อยมา20
เราไม่มีหนี้สินแล้วนะครับกรุณาไปดูในบัญชีนะครับโอนเรียบร้อยนะครับ
โอ้
นะครับคุณแม่
ใบผีลามันเป็นยังไง
690 บาทเมื่อวานโอนมานะครับคุณแม่
โอ้ยน่า
เราไม่มีตกค้างนะครับ
<laughs> หยุดไม่ได้อดิศรบอกหยุดไม่ได้อ้อ
ไม่
กินไม่ได้
อดิศรบอกหยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้ก็กินกันต่อไปค่ะเอาเต็มที่เลยนะคะ
FC ครับก็ดูก้นของอดิศรไปก่อนนะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นเขาเรียกไม่เรียกแม่ครัวนะคะ เรียกหมอลำทำครัวนะ
หมอลำตำแตงค่ะ
หมอลำตำแตงนะคะ
ตำแตงอร่อยมาก
คนอะไรสวยก็สวยตำก็อร่อย
ขอบคุณค่ะปากหวานจังเลย นี่แหละเขาเรียกว่าปากอย่างนี้เขาเก็บไว้กินข้าว
พูดไม่ใช่
ปากหากิน
ไม่ใช่แม่เรื่องจริง พูดก็เพราะร้องเพลงก็ไพเราะแถมยังสวยตำก็อร่อยอีก
พ่อเอาลูกเอาผัวได้แล้วนะ
อ่ะเอาสักเพลงกับตำแตง
ผู้ใดบ่เอากับผู้นั้นเสีย
อ้าว
ผู้ใดบ่เอาผู้นั้นเสียสติ
มาบ่ทัน
เออนั่น
มาบ่ทันขออีกสักรอบบ่ได้บ่ ตำแตงตำแตงกับใบผีรานะคะแซ่บบ่พี่อ้อ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บจริงๆเปล่าครับซื้อให้แม่ใส่ก็กินเอง
พี่อ้อซื้อน้ำให้หนูใช่ไหม อ้าวนะโอ้ยบ่มีน้ำใจเลยเด้เนาะ
โอ้ยจะกินอีกพีลานี่หมดแล้วบอก
คน
หมดแล้วพีราน่ะ
เอามาทำไมมะยมนี่ค่อยไม่ชอบปันได
โอ้ย
ไม่ชอบแล้วกินของเขาทำไมอ่ะ
โอ้ยนะหาที่นั่งเลยนะขออีกสักเพลงหนึ่งก็ไม่ได้ สักเพลงหนึ่งพี่อ้อ
เดี๋ยวขออัพคลิปก่อนค่ะ
โอ้
ก็ถ่ายไว้สองคลิปอ่ะขอลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้เฮียตีนะคะ89สตูดิโอแล้วก็ช่องเฮียตีนะคะ
เนี่ยบรรยากาศนะคะ ยามเช้าเนาะเอ้ยยามสายไม่ใช่ยามเช้านะยามสายเนาะ
อาณาจักรของอ้อใช่ไหม
นะคะ อันนี้
อาณาจักรของมาดิพีชของเราทุกคนค่ะที่อยากมานั่งก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วมาชื่อเดียวกันอีกอ้อหญิงอ้อชายนะครับ แยกกันถูกนะครับ
ไม่เป็นไรอะของหนูมี
อันนี้ก็บรรยากาศนะคะแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปด้วยนะคะ บรรยากาศนะคะสายๆนะคะชอบเย็นค่ะขอบคุณค่ะ